หญิงการครอบครัวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูคั่วไข่นะคะ เดี๋ยวลองไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ คนๆนิดนึง ค่ะ รอให้ไฟร้อนนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปนะคะ คั่วพอหอมก็พอนะคะ หอมกระเทียมมากๆเลยค่ะ หอม เดี๋ยวเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่นี่คือเราปรุงมาแล้วนะคะ คือใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่แค่นี้อะค่ะ แล้วก็จะคนๆๆๆนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ สูตรนี้แบบใส่น้ำมันน้อยนะคะ ใส่น้อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่พริกกับต้นหอมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะคั่วคั่วคั่วจนเขาแห้งนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะคั่วจนแห้งนะคะ อันนี้ก็เริ่มใกล้ เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปราดใส่ข้าวสวยร้อนๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือคั่วไข่ของเรานะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ สำหรับเวลาดึกๆอย่างเงี้ยนะคะ บางทีไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหน ก็ทำเองง่ายๆเลยค่ะ เสียงดังหน่อยนะคะ วันนี้ทำคั่วไข่นะคะ แล้วก็ตำส้มตำค่ะ ตำบักหุ่งเหิ่มค่ะ ใส่บักกอกนะคะ เราจะกินกันเลยนะคะ เมนูนี้อร่อยมากเลยค่ะ แบบไม ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ตั้งแต่น้อย เวลาบ่มีน้ำมัน มีน้ำมันหน่อยๆ น้ำมันแบบ ไม่ได้ไปซื้อน้ำมันมาไว้ติดบ้าน น้ำมันเบิดก็จะหัวไข่กินนี่นะคะ กับส้มตำ หอมบักกอกค่ะ บ่มีผัก เพราะว่า ไม่ได้ไปตลาด ส้มตำค่ะ
ใครมาใครมา
ค่ะ คั่วไข่ใส่บักพริกแล้วก็ต้นหอมนะจ๊ะแซ่บค่ะ
แป้งเยอะนะ
เมนูนี้บ่ต้องพึ่งน้ำมันปานใดใส่น้ำมันหน่อยๆ
ไม่
ให้เบิ่ง
ไม่เอาให้
ค่ะ เอาอะไรคะ
เอาไป
มานี่มามามาทำให้
นี่ให้ให้
อุ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไปฮัลโหลอะไรที่
เซฮารุอ่ะไปพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว
พอไหม
พอแล้วค่ะ
ก็อีก
พอแล้วพอแล้วไปป๊าป๊าทำให้ไป คั่วไข่ใส่พริกนะคะ แล้วก็ ตำบักหุ่งเหิมใส่บักกอกนะจ๊ะแซ่บ
พอพอพอเต็มแล้ว
คั่ว แซ่บ เมนู ง่ายๆ แต่อร่อย ตำบักหุ่งเผ็ดๆตำบักพริกยี่สิบหน่วย
อืมอืมอืม
เผ็ดประสัน
เสียงกาเลย
กินคนเดียวเลยเหรอค่ะ
วีโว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 
ป๊าป๊าไม่กินด้วย
วีโววีโว วีโว วีโว วีโว
ค่ะ นี่ก็เริ่มอิ่มแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย